พี่น้องที่รักครับ ความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณของคริสเตียนนั้นเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ของเรา ที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาก่อนนะครับ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ใน 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 23 กล่าวว่า ขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียน จนจะถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา พี่น้องที่รักในข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะเห็นว่า อาจารย์เปาโลกำลังอธิษฐานเผื่อคริสเตียนชาวเทสะโลนิกานะครับ โดยเขาจะกล่าวถึง วิญญาณจิตใจและร่างกายนะครับ ดังนั้น มนุษย์เราจึงประกอบด้วย3ส่วนนี้นะครับ ก็คือจิตวิญญาณจิตใจและก็ร่างกาย บอกกับตัวคุณเองว่าตัวคุณมีจิตวิญญาณจิตใจ และร่างกายนะครับ แล้วก็พระเจ้าต้องการที่จะอวยพรเรา ให้มีความครบบริบูรณ์ทั้ง3ด้านนี้ก็คือ มีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็มีสุขภาพจิตวิญญาณที่ดีด้วยนะครับ คนที่มีสุขภาพจิตวิญญาณไม่ดีเป็นอย่างไร ก็คือคนที่มีจิตวิญญาณอ่อนแอ จิตวิญญาณฝ่อ ก็เหมือนกับที่ดาวิดได้กล่าวไว้ ในสดุดีบทที่ 43 ข้อ 5 เขากล่าวว่าจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีก ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า พี่น้องที่รักดาวิดรู้ตัวเองว่าจิตวิญญาณของเขากำลังฝ่ออยู่ คำว่าฝ่อหมายถึงอะไร มันก็หมายถึงกำลังแฟบ หดหู่ ห่อเหี่ยว ท้อแท้สิ้นหวัง พี่น้องเคยมีอาการแบบนี้ไหมล่ะครับ อาจจะมีบางช่วงชีวิตของเราที่มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดนะครับ คือมันดูเหมือนว่าโลกทั้งใบหม่นหมองซึมเศร้าไปหมด นี่เป็นผลลัพธ์ของคนที่มีจิตวิญญาณยากจนขัดสนนั่นเองล่ะครับ คือไม่ได้มีจิตวิญญาณที่มั่งคั่ง แล้วก็ดาวิดก็กล่าวกับตัวเองว่าจงหวังใจในพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในความอุปถัมภ์ของพระองค์ นี่ก็เป็นเคล็ดลับของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ในการที่เขาจะเปลี่ยนจากคนที่มี จิตวิญญาณฝ่ออยู่ ก็คือจิตวิญญาณยากจนขัดสน ให้มั่งคั่งขึ้นมา มั่งคั่งด้านจิตวิญญาณนะครับ นั่นก็คือกษัตริย์ดาวิดก็จะพุ่งความสนใจไปที่พระเจ้าและยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ในพระคุณความรักของพระเจ้าแทน การทำเช่นนี้ก็เป็นการเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้านั่นเองล่ะครับ ซึ่งคุณก็จะได้รับการเติมเต็มในวิญญาณจิตของคุณ คุณก็จะมั่งคั่งในจิตวิญญาณขึ้นมาทันที เมื่อคุณสนิทสนมกับพระเจ้าจนคุณไว้วางใจในความอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากพระองค์นั่นเองล่ะครับ ทีนี้มาดูพันธสัญญาใหม่บ้าง ก็มีอีกตัวอย่างหนึ่ง ปรากฏในคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูนะครับ ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 1 กล่าวว่า เมื่อทอดพระเนตรเห็นฝูงชน พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาและก็ประทับ เหล่าสาวกก็ เข้ามาเข้าเฝ้าพระองค์แล้วพระองค์ก็ตรัสสอนพวกเขาว่า คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา เห็นไหมครับพี่น้องนี่เป็นคำเทศนาที่โด่งดังที่สุดของพระเยซูเลยนะครับ ซึ่งสอนสาวกบนภูเขา และก็เป็นเคล็ดลับที่ทำให้คริสเตียนเรามีความสุข มันเป็นคำสอนที่แตกต่างจากพระพุทธเจ้ามากเลยนะครับ พระพุทธเจ้าจะสอนถึงอริยสัจสี่สอนว่าความทุกข์คืออะไร สอนสาเหตุแห่งทุกข์แล้วก็สอนวิธีดับทุกข์นะครับ แต่ว่าพระเยซูเปิดประเด็นด้วยการสอนว่า ถ้าคุณอยากจะมีความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ คุณจะต้องถ่อมใจยอมรับกับตัวคุณเองก่อนว่า คุณกำลังยากจนขัดสนในจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งมันก็คล้ายกับที่กษัตริย์ดาวิดถามตัวเองว่า จิตวิญญาณข้าพเจ้าเอ๋ยไฉนยังฝ่ออยู่ คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังฝ่ออยู่ไหม คุณกำลังเครียดหรือเปล่า คุณกำลังวิตกกังวลกระสับกระส่ายอยู่ไหม นอนไม่หลับหรือเปล่า กำลังหดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้ ซึมเศร้ารู้สึกเบื่อหน่ายไปหมด ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเลยในตอนเช้าไหม คุณรู้สึกเซ็งกับชีวิตอยากจะตายอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกตัวว่าคุณมีอาการแบบนี้ หรือใกล้เคียง นั่นแหละครับ อาการของคนที่ยากจนขัดสนด้านจิตวิญญาณ ก็เป็นแบบที่พระเยซูได้พูดถึงในประโยคแรกของคำเทศนาของพระองค์นั่นแหละครับ ทีนี้เมื่อมันเป็นประโยคแรกของคำเทศนาแสดงว่ามันจะต้องสำคัญที่สุดจริงไหมครับ ดังนั้นจิตวิญญาณของคุณจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด พระเยซูกล่าวต่อไปว่า ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณยากจนขัดสนด้านจิตวิญญาณ คุณจะเป็นสุข มันเป็นไปได้ยังไง และแผ่นดินของสวรรค์แผ่นดินสวรรค์ก็จะเป็นของคุณด้วย ฮาเลลูยาสรรเสริญพระคุณความรักของพระเจ้า มันช่างเป็นคำสัญญาที่ให้ความหวังกับมนุษยชาติจริงๆเลยนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้ามาแสวงหาพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับ คุณคิดว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นยังไง มันจะเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความอดอยากหิวโหยยากจนขัดสนแห้งแล้ง เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้คร่ำครวญ หรือเป็นสภาพที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งบริบูรณ์ เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานเบิกบานไหม ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์คุณจะพบว่าสวรรค์ในพระคัมภีร์มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมาก แต่ว่าสวรรค์มันจะอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่เราไม่สามารถจะมองเห็นรับรู้ได้ ด้วยประสาทสัมผัสของมนุษย์เรานะครับ ตายแล้วเราก็จะได้ไปอยู่ที่นั่นในสภาพของวิญญาณ เราเอาร่างกายและเอาจิตใจของเราไปด้วยไม่ได้ มันเป็นสภาวะที่เปี่ยมด้วยความสุขตลอดชั่วนิรันดร์ และ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ตาย คุณก็มีสวรรค์อยู่ในจิตวิญญาณของคุณได้ เพราะตามคำเทศนาของพระเยซูหมายถึง เมื่อคุณเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า จิตวิญญาณของคุณก็จะได้รับการเติมเต็มจนเต็มล้น และคุณก็จะไม่ยากจนขัดสนด้านจิตวิญญาณเลย ซึ่งมันจะเป็นสภาวะเดียวกับการอยู่ในสวรรค์นะครับ เมื่อผมได้อ่านพระคัมภีร์ที่เป็นคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูประโยคนี้แล้ว ผมก็เก็ตทันทีเลยว่าพระเยซูสอนต่างจากพระพุทธเจ้าตรงไหน พระเยซูโฟกัสไปยังวิธีที่เราจะได้รับความสุข คือมีความสุขด้วยการเข้ามาแสวงหาพระเจ้า เข้ามาแสวงหาการเติมเต็มจากพระเจ้า คุณยังจำได้ไหมที่พระเยซูเคยสอนไว้ในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 26 ว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้โดยพระเจ้า และในมาระโกบทที่ 9 ข้อ 23 ว่า ใครเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง และในมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 29 ว่า ให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด พี่น้องที่รักพระพุทธเจ้าได้โฟกัสไปที่วิธีดับทุกข์ด้วยการปลงและปล่อยวางทุกสิ่ง ถ้า คุณไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไร คุณก็จะไม่ทุกข์ เพราะว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง และก็เป็นอนิจจัง และเมื่อคุณไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน คุณก็จะ เป็นทุกข์ วิธีดับทุกข์ก็คือ คุณจะต้องปลงและไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับทุกสิ่ง แต่ว่า มันต่างกันกับในพระคัมภีร์ของเราชาวคริสเตียนนะครับ พระคัมภีร์มีคำสอนที่ก็คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าอยู่ ก็คือปรากฏในหนังสือปัญญาจารย์ที่กษัตริย์โซโลมอนได้กล่าวไว้ กษัตริย์โซโลมอนนี่รวยมากนะครับ รวยที่สุดในโลกเลย ทรัพย์สมบัติของกษัตริย์โซโลมอนนี้ถ้าตีเป็นเงินในปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีใครที่จะเทียบได้เลยนะครับแต่ว่ากษัตริย์โซโลมอนได้กล่าวไว้ว่าทุกสิ่งล้วนอนิจจัง คือ กษัตริย์โซโลมอนได้เขียนหนังสือปัญญาจารย์นะครับซึ่งได้รับสติปัญญาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่บอกกับกษัตริย์โซโลมอนให้เขียนขึ้นมา เขาเขียนว่าทุกสิ่งล้วนอนิจจังและก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างที่เป็นคำสอนในพระคัมภีร์ของคริสเตียนก็คือ ใน พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่ามีสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราควรจะ ยึดมั่นถือมั่นนั่นก็คือพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลและสร้างมนุษย์ พระองค์จะไม่เสื่อมสลายไปพระองค์เป็นอัลฟาเป็นโอเมก้าไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด พระองค์ดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระองค์จะไม่อยู่ภายใต้กฎของอนิจจัง พระองค์ไม่มีวันที่จะเสื่อมสลายหายไปเลยนะครับ พระเจ้าจึงเป็นสิ่งเดียวที่คริสเตียนเราควรจะยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ และมันจะทำให้เรามีความสุขไปชั่วนิรันดรเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ในกฎของอนิจจังไงครับ พระองค์ไม่มีวันที่จะเสื่อมสลายหายไปเลย ถ้าเรายึดมั่นในพระเจ้า เราก็จะมั่นคงมากเลยนะครับ ไปจนชั่วนิรันดรด้วย อาเมนไหมครับพี่น้อง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมจึงได้เปลี่ยนความเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนเรื่องความทุกข์และวิธีดับทุกข์ หันมาเชื่อในคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่สอนเรื่องความสุขและวิธีที่จะได้รับสุข พระเยซูกล่าวว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด มันหมายถึงว่าถ้าคุณมีความเชื่ออย่างไร ชีวิตคุณก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ชีวิตคุณก็จะไม่มีทางก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เพราะมันก็จะเป็นไปตามที่คุณเชื่อซึ่งฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนั่นเองล่ะครับ เวลาคริสเตียนเราไปประกาศข่าวประเสริฐ เราควรจะทำให้ผู้คนได้เห็นว่าการที่เขารู้สึกสิ้นหวัง เครียด วิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับป่วยกายป่วยใจ เบื่อหน่ายชีวิต ท้อแท้ ซึมเศร้า กุ้มใจกับหนี้สินหาเงินได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ทะเลาะกันในบ้านจนเจ็บปวดขมขื่นในใจ ลูกดื้อเสียคน นั่นก็คืออาการของคนที่กำลังยากจนในด้านจิตวิญญาณนะครับ และถ้าเขาถ่อมใจยอมรับว่าเขากำลังยากจนขัดสนในด้านจิตวิญญาณจริงๆ ก็มีทางแก้ปัญหานี้ก็คือให้เข้ามาแสวงหาพระเจ้าแสวงหาความมั่งคั่งได้รับการเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณจากพระเจ้า มันมีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือเข้ามารับเอาจากพระเจ้านะครับ พระองค์เป็นผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างมนุษย์ นี่แหละจึงเป็นคำตอบว่าทำไมเราต้องรับเชื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเยซูเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงพระเจ้าได้ และก็ได้รับพระคุณการเติมเต็มทุกสิ่งจากพระองค์นั่นเองนะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มีร่างกาย มีจิตใจ และก็มีจิตวิญญาณ โดยที่ในส่วนของจิตวิญญาณนั้น พระเยซูให้ความสำคัญที่สุด แต่ว่าชาวโลกกลับไปให้ความสำคัญกับการปนเปื้อในด้านร่างกายและด้านจิตใจเท่านั้น แต่ว่าด้านจิตวิญญาณซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าได้นั้นเขาไม่สนใจ และมันก็ตายไปแล้ว เพราะว่าการกบฏไม่เชื่อฟังพระเจ้า จึงไม่สามารถที่จะรับการเติมเต็มจากพระเจ้าได้เลย เมื่อชาวโลกถูกตัดขาดจากพระเจ้า เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะสามารถเติมเต็มความต้องการทางด้านร่างกายและจิตใจของพวกเขาได้อย่างครบบริบูรณ์ เขาจึงต้องดิ้นรนแสวงหาที่จะเติมเต็มทุกอย่างด้วยสติปัญญากำลังความสามารถของตัวเขาเอง และการทำแบบนี้จึง ถูกตัดขาดจากความช่วยเหลือจากพระเจ้า แล้วก็ทำให้ไม่มีความสุขต้องตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากตามที่พระเยซูได้กล่าวไว้ในประโยคแรกของคำเทศนาบนภูเขาก็คือกำลังตกอยู่ในความยากจนขัดสนในฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะครับ พี่น้องที่รักครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้ค้นพบหนทางที่เราจะเข้าไปรับการเติมเต็มจากพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ พระพุทธเจ้าจึงเสนอวิธีดับทุกข์ก็คือให้เราปลงอนิจจังยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ถ้าใครปลงได้ละทิ้งอัตตานี้ได้ ก็จะเข้าสู่สภาวะอนัตตา คือแดนนิพพานไม่มาเกิดอีก เมื่อไม่มาเกิดก็ไม่ต้องมาทุกข์อีก และแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือจะต้องบำเพ็ญเพียรแบบนี้หลายแสนหลายล้านชาติ ตายไปแล้วพอมาเกิดใหม่ก็มาปฏิบัติธรรมตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ เวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นจนกว่า จะบรรลุสภาวะที่หลุดพ้นและก็พ้นทุกข์จริงๆ นี่คือความเชื่อของชาวพุทธนะครับ ผมไม่ได้กล่าวว่าความเชื่อของพระเจ้าและพระเยซูจะดีกว่าความเชื่อของชาวพุทธนะครับ ผมไม่ได้มาเปรียบเทียบว่าใครดีกว่ากัน และผมก็ไม่ได้ออกความเห็นว่าแนวทางของใครควรจะ เลือกทางไหน ผมแค่ประกาศเรื่องพระเจ้าและพระเยซู และผมก็ให้อิสระกับทุกคนที่เขาจะเอาไปคิดเองและก็ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาจะเลือกที่จะเชื่อตามคำสอนของใคร ผมประกาศข่าวประเสริฐ ผมก็แค่ชี้ให้เห็นความแตกต่างของความเชื่อ คือถ้าคุณเชื่อพระพุทธเจ้า คุณก็จะต้องทำตามแนวทางตามแบบที่พระพุทธเจ้าบอก แล้วชีวิตคุณก็จะเป็นไปตามที่คุณเชื่อ ก็คือเวียนว่ายตายเกิดหลายแสนหลายล้านชาติ แล้วก็ทำเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าทำ จนกว่าคุณจะหลุดพ้นจากวัฏสังสาร แล้วก็จุดสุดท้ายก็ลงเอยที่แดนนิพพาน คือสภาวะที่ไม่มาเกิดอีก แล้วคุณจึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่ถ้าคุณเชื่อตามที่พระเยซูคริสต์สอน ชีวิตคุณก็จะเป็นไปตามนั้น คือคุณก็จะได้รับการเติมเต็มทุกสิ่งอย่างครบบริบูรณ์ ทั้งจิตวิญญาณจิตใจและร่างกายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก และจุดสุดท้ายก็ลงเอยที่ไปอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าตลอดชั่วนิรันดร์ คือทั้งแนวทางของพระพุทธเจ้าและของพระเยซู ต่างก็ต้องล้วนต้องใช้ความเชื่อเช่นกันนะครับ คือคุณต้องใช้ความเชื่อก่อน ไม่ว่าจะเชื่อพระพุทธเจ้าหรือเชื่อพระเยซู แล้วชีวิตคุณก็เป็นไปตามที่คุณเชื่อนั่นเอง ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับว่าคุณตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อคำสอนและแนวทางของใคร ซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตของคุณต่อไปในอนาคตนั่นเองล่ะครับสำหรับโดยส่วนตัวผมเองแล้วผมเลือกที่จะเชื่อพระเยซูคริสต์ ซึ่งคุณก็ไม่ต้องเชื่อตามผมก็ได้ คุณมีสติปัญญาที่จะคิดเองได้ว่าคุณสามารถเลือกที่จะเชื่อใคร แต่สาเหตุที่เมื่อ 20 ปีก่อนผมเลือกเชื่อพระเยซูก็เพราะว่าตอนนั้นผมถ่อมใจยอมรับว่าผมยากจนขัดสนด้านจิตวิญญาณ มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดวิตกกังวล หดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวัง มีปัญหามากมาย มีอุปสรรคมากมายในชีวิต ป่วยกายป่วยใจ แล้วก็ต้องการชีวิตที่มีความสุข เมื่อได้มารับรู้ถึงคำเทศนาของพระเยซูคริสต์บนภูเขาจากมัทธิวบทที่ 5 ผมจึงตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อคำสอนของพระเยซูทันที เพราะว่าพระองค์สอนว่าใครที่รู้ตัวว่ากำลังยากจนในจิตวิญญาณ ก็จะได้รับความสุขเมื่อแสวงหาพระเจ้าและตายแล้วก็จะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์อีกด้วย ผมต้องการที่จะให้พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มจิตวิญญาณของผม จนผมหายจากความยากจนขัดสนในวิญญาณจิตของผม เติมเต็มจนเต็มล้น และมีจิตวิญญาณอ้วนพีมั่งคั่ง ดังนั้นผมจึงตอบสนองต่อคำสอนของพระเยซู และผมก็จึงได้รับความรอดด้วยความเชื่อนั่นเอง และก็ได้เป็นบุตรของพระเจ้าได้รับชีวิตนิรันดร์ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ตามที่ผมเชื่อ และมันก็จะเป็นไปตามที่ผมเชื่อตั้งแต่วันที่ผมรับเชื่อนั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักสรุปก็คือ ถ้าคุณอยากมีความสุขตามที่พระเยซูได้กล่าวไว้ในคำเทศนาบนภูเขา คุณต้องเชื่อในคำสอนของพระองค์คำเทศนาของพระองค์ และถ่อมใจยอมรับก่อนว่า คุณกำลังยากจนขัดสนด้านจิตวิญญาณ เพื่อคุณจะได้แสวงหาการเติมเต็มจากพระเจ้า เพราะว่า จิตวิญญาณ มันเป็นส่วนที่ใช้ติดต่อสื่อสารสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นเองล่ะครับ พระเยซูกล่าวว่าจิตวิญญาณของคุณเป็นที่ให้ชีวิต เนื้อหนังจะมีประโยชน์อะไร พระองค์มาเพื่อที่จะให้ชีวิต และก็ให้อย่างครบบริบูรณ์ด้วยนะครับ แต่พระเยซูสอนให้เรา รู้จักจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังใหม่ให้ถูกต้องนะครับ จาก พระคัมภีร์ข้อนี้ มันหมายถึงว่าให้เราเน้นไปที่ ความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ จากนั้น จึงจะมาให้ความสำคัญในด้านจิตใจกับร่างกายในภายหลัง แล้วคุณ จะได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตนะครับ พี่น้องที่รักคนที่ยากจนขัดสนด้านจิตวิญญาณนั้น มันเป็นเพราะเขาไม่มีพระเจ้าในชีวิตของเขา จึงทำให้เขา อยู่ในสภาพหดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวัง มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยปัญหา เต็มไปด้วยความทุกข์ และก็แก้ปัญหาไม่ตก ทำให้เป็นโรคซึมเศร้า รู้สึกตัวเองไร้ค่า เบื่อโลกอยากตาย นั่นก็เพราะจิตวิญญาณของเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้านั่นเองล่ะครับ ถ้าเขาเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า เขาก็จะเกิดศรัทธาในพระเจ้า เขาจะได้รับพระคุณความรักของพระเจ้า เขาจะได้รับความหวังใจในพระเจ้า และมันก็จะทำให้จิตวิญญาณของเขามั่งคั่งขึ้นมา ทำให้ชีวิตได้รับสุข มีสันติสุขในพระเจ้า ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิต และการงานก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การเงินก็จะไหลมาเทมา ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็จะดีเยี่ยม อันเป็นผลจากความสัมพันธ์ที่สนิทสนมยอดเยี่ยมกับพระเจ้านั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า คุณจำเป็นที่จะต้องสละเวลา ปล่อยวางกิจกรรมต่างๆมากมายในชีวิตประจำวันลงบ้าง ตัดออกไปกิจกรรมอะไรที่มันไม่มีความสำคัญนัก แล้วเอาเวลานั้นมาแสวงหาพระองค์เป็นอันดับแรก คุณต้องเรียนรู้ว่าจะสนทนาพูดคุยกับพระองค์อย่างไร เพื่อให้เกิดความรู้จักมักคุ้นสนิทสนมจนรู้ใจพระองค์ คุณสามารถที่จะเรียนรู้วิธีสนทนาพูดคุยกับพระเจ้าได้ โดยย้อนกลับไปค้นดูคลิปเก่าๆใน playlist ของช่องนี้ใน YouTube นะครับ ผมได้อัปโหลดไว้หลายคลิปแล้ว ซึ่งจะมีคำแนะนำในการ ที่คุณจะ รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ยังไง และก็มีตัวอย่างการสนทนาพูดคุยกับพระเจ้าของผมก็โพสต์ไว้ในหลายคลิปด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมาแบ่งปันต่อว่าจะรับการเติมเต็มด้านจิตวิญญาณจากพระเจ้าได้ยังไง จนคุณค่อยๆมั่งคั่งในด้านจิตวิญญาณขึ้นมา คุณจะมีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าอย่างเต็มล้นได้ยังไง จะมีความรักของพระเจ้าท่วมท้นอยู่ในคุณได้อย่างไร และจะมีความหวังใจในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมได้ยังไง เมื่อคุณได้รับการเติมเต็มเต็มล้นในวิญญาณจิตของคุณแล้ว คุณจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าแห่งจักรวาลที่อยู่ภายในตัวคุณได้อย่างชัดเจนตลอดเวลาทุกๆวันเลยนะครับ และเมื่อนั้นคุณจะมั่งคั่งในด้านฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็น ความมั่งคั่งในส่วนที่ตามองไม่เห็นนี้มันจะค่อยๆปรากฏออกมาให้เห็นทางกายภาพ ในภายหลังจนตามองเห็นได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า และพระองค์กล่าวว่า ใครเชื่อพระองค์ก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง อาเมนไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณสนใจอยากจะรู้ว่าจะรับการเติมเต็มจิตวิญญาณจนมั่งคั่งได้อย่างไร ก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ เวลาผมอัปโหลดคลิปต่อไปก็จะได้ไม่พลาด และถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับพระพรหรือได้รับประโยชน์ได้รับความเข้าใจ กระจ่างแจ่มแจ้งมากขึ้นจากการฟังคลิปนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปยังเพื่อนๆพี่น้องของคุณด้วยนะครับ ข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์กำลังนำเสนอต่อชาวโลก ซึ่งเป็นข่าวดียอดเยี่ยมที่สุดในขณะนี้ สวนกระแสข่าวร้ายมากมายในปัจจุบันก็จะได้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่า ตอนนี้เราอยู่ในยุคสุดท้ายแล้วนะครับ ผู้คนกำลังถูกบีบคั้นกดดันจากความทุกข์ยากลำบากมากมายมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขากำลังต้องการแสวงหาที่จะได้รับ การ หลุดพ้นจากความทุกข์นี้ และได้รับสุขจากการเติมเต็มโดยพระเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์ และก็มีแต่คริสเตียนเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวแทนของพระเจ้า ในการนำเสนอทางออกให้กับชาวโลก ผ่านทาง การเสียสละทนทุกข์ทรมานที่กางเขนของพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะนำชาวโลกให้กลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ